ครับผม bet 60ของเราช็อตนี้ก้อนโตมาอีกครับผมโอ้ย super mega 6,000ครับผมโอ้โหบวกถึงหมื่นแล้วนะครับผมจะใส่ที่ bet 100เลยกันช็อตนี้ก้อนโตมาอีก สวัสดีครับผมอยู่เกม Cat Mania นะครับผมพกทุนมาทั้งหมด500นะครับผมใส่อยู่ที่ bet หลัก10นะครับผมมาดูกันนะว่าเข้าดีไหมนะครับผมหมุนซ้ำนะผมมาดูดอกนี้คูณ10มายังไงไม่เป็นไรครับผมหมุนมาขอหน่อยช็อตนี้ มาดูช็อตนี้ยังไงขึ้นมาไหลมาครับผมไปกันต่อครับผมใส่อยู่ที่ bet หลัก10นะครับผมมีทุนมาหลักร้อยนะผมมาดูกันนะฮะว่าดีไหมนะผมแต่ผมบอกเลยว่าเกมที่ผมมาแนะนำเนี่ยดีทุกเกมจริงๆนะครับผมมาดูฮะพกทุนมาแค่หลักร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะกลับไปเท่าไหร่มาดูกันนะครับผมมาดูกันช็อตนี้ยังไง มาลุ้นเอาใจช่วยกันไปสวยๆก้อนโตมาช็อตนี้ดูเรื่องครับผมได้มา200เข้ามาสวยครับผมนี่อะไรครับผม ผมจะบอกนะครับผมสูตรผมนะครับผมใครทุนน้อยนะผมอยากแตกร้อยเปอร์ทำยังไงนะผมสูตรนี้เลยนะผมสูตรไล่ bet นะครับผมค่อยๆขยับปรับ bet ไปนะผมช็อตนี้ขึ้นยังไง bet 20อยู่แล้วผมมาหมุนซ้ำไปช็อตนี้ขึ้นมา ไปกันต่อครับผมมาดูช็อตนี้ยังไงไหลมาช็อตนี้200คูณ20ขึ้นมาช็อตนี้เท่าไหร่200ครับผมเอาเรื่องครับผมมาไปกันต่อเลยครับผมมาหมุนซ้ำดอกนี้ขึ้นมามีคู่100เข้ามากอนโตมาเดี๋ยวผม500เข้ามา mega นะครับผมรู้เรื่องกับเบื้องแตกครับตอนนี้บวก 1,200 แล้วนะใส่ที่ bet 30นะครับผม ดูกันนะฮะมีทุนมาหลักร้อยครับผมก้อนโตมาช็อตนี้โอ้โห super mega 2250ครับผมรู้เรื่องกับเบื้องแตกนะครับผมไปกันต่อครับผมมา ดูช็อตนี้คูณ50มา25เข้ามาสวย โอไหลมาดอกนี้250นะผมดอกนี้ง่ายขึ้นมาอีก50เป็น150ครับผมบวกเป็น 3,500 ช็อตนี้ก้อนโตอีก750โอ้โห เอาเรื่องครับผมตอนนี้บวกอยู่ 4,200 แล้วนะผมใส่ที่ bet 60นะผมมาดูกันนะ นี่แหละครับผมบอกแล้วนะผมมีให้เห็นจริงๆนะสูตรนี้นะผมสูตรปั้น bet นะผมก็ค่อยอยากปรับ bet ไปครับผมอย่าใจร้อนนะครับผมมาดูกันหมุนซ้ำดอกนี้ขึ้นมา60เข้ามาสวยไปกันต่อครับผม bet 60ของเราช็อตนี้ก้อนโตมาอีกครับผมโอ้ย super mega 6,000ครับผมโอ้โหบวกถึงหมื่นแล้วนะครับผมจะใส่ที่ bet 100เลยกันช็อตนี้ก้อนโตมาอีกโอ้โหเอาเรื่องกับเบื้องแตกช็อตนี้ super mega 7,500อีกโอ้โหเอาเรื่องดีครับผมมาดูหมุนดอกนี้ยังไงคือโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โห 1,000 1,000 เมื่อกี้ครับผมบวกเท่าไหร่นะผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะวันนี้บวกมา 17,000 นะครับผม